นิรินเด็กสาวที่มีชื่อเสียงในด้านลบ และเธอเองก็เป็นลูกคนหนูเอ้ยเมื่อไหร่อีตาคนใช้จะมาสักทีเนี่ยลืมไปเลยว่าคุณพ่อของฉันน่ะจ้างหมอนั้นเป็นบอดี้การ์ดอะนะ นี่นายภูวิน ฉันอยากจะกินสตรอเบอรี่อีกมาเก็บให้ฉันเดี๋ยวนี้ เอาเค้กไปเปลี่ยนด้วย
คุณหนูครับสตรอเบอรี่ก็อยู่ด้านหลังยังไงล่ะคุณหนูจะสตอไปทำไมเอ้ยพูดผิดขอโทษ
นายพูดว่าฉันสตรอเบอรี่งั้นเหรอฉันจะฟ้องคุณพ่อเฮ้ยแน่แน่
โอ๊ยคุณหนูทำไมเดินข้ามผมแบบนั้นล่ะโอ๊ย
และนี่ก็คือภูวิน เมื่อคุณหนูทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ เขามักจะลงโทษภูวินอยู่เสมอ คุณพ่อ คุณพ่อไม่น่ารับเลี้ยงเจ้าภูวินมาเลยอะเห็นไหมอะมันน่ะขัดใจหนูตลอดเวลา หนูเกลียดมัน พ่อฆ่าไปเลยพ่อ
คุณหนูไว้ชีวิตผมเถอะ
ชีวิตของนายไม่มีค่าพอ คุณพ่อคะยิงมันเลยกับพ่อ
ไอ้ภูวินแกนี่เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆนะคุณท่านอย่าทำอะไรผมเลยนะแกหาว่าลูกสาวของฉันสตรอเบอรี่งั้นเหรอนี่แน่ตายไปซะคุณหนูผมทำอะไรผิด
และไม่ว่าจะทำอะไร คุณพ่อของนิรินนั้นมักจะเข้าข้างนิรินและก็ให้ท้ายเสมอ
ไปลูกขึ้นไปอยู่บนห้องไม่ต้องลงมานะเดี๋ยวเขาจะสงสัยว่ามันตายได้ยังไงอะ
แต่ดูเหมือนว่าภูวินนั้นรอดตายจากการโดนที่คุณท่านนั้นยิง
เฮ้ยผมจะกลับมาแก้แค้นคอยดูเถอะกระผมทำอะไรผิดนักหนาลูกสาวของท่านถึงได้ทำร้ายกันถึงเพียงนี้ผมสัญญาว่าผมจะแก้แค้นคอยดู
ถ้าหากว่าคุณท่านรู้ว่าภูวินยังไม่ตายเขาอาจจะต้องตามเก็บแน่เลยเพื่อนของภูวินก็เลยแนะนำว่าให้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของตัวเอง
เอาแบบนั้นแล้วกันนะฉันอยากจะแก้แค้นใครสักคนน่ะไม่ยากเลยโชคดีที่นายมีฉันเป็นเพื่อนเนี่ยนะเดี๋ยวฉันแต่จะเปลี่ยนแปลงนายเองเออเริ่มจากทำทรงผมใหม่แล้วก็ไปศัลยกรรมมาซะนายน่ะก็แค่ตัดผมใหม่แค่นี้ก็ไม่มีใครจำได้แล้วโอ้โหแต่ว่าฉันจะแก้แค้นยังไงดีนะหรือว่าฉันจะทำให้นิลินรักฉันหัวปักหัวปั๊มแล้วหลังจากนั้นก็จะทำให้เธอเสียใจคอยดู
ภูวินได้ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เขาอยากจะทำให้คุณหนูคนนั้นหลงรักเขา
เพื่อความสะใจของฉันฉันจะทำให้คุณหนูนิลินนั่นน่ะหลงรักฉันจนหัวปักหัวปั๊มคุณท่านเองก็จะเสียใจคอยดู
ส่วนเรื่องราวของนิรินนั้นก็มีพี่สาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่านับดาว ซึ่งทั้งสองคนเป็นฝาแฝดที่พี่สาวคนนี้ชื่อว่านับดาวนั้นไม่ค่อยจะลงรอยกันกับนิรินเท่าไหร่
นิรินพี่ไม่แต่งหน้าไม่เอา
นิรินนั้นโกรธพี่สาวมากๆที่ไม่ยอมทำตาม
อะไรอย่ายุ่งยากชะมัดเลยยายนับดาวอย่ามาบังคับพี่เลยนะพี่ไม่เอา
หน่อยฉันจะทำให้พ่อเกลียดนางนี่ให้คอยดู แน่นอนว่าคุณพ่อที่ให้ท้ายแต่นิรินนั้นไม่เคยสนใจนับดาวเลย นับดาวจึงหาเวลาส่วนตัวไปอยู่ที่สวนหลังบ้านเพียงคนเดียวในตอนนั้นเองภูวินที่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเข้าใจผิดว่านับดาวก็คือนิริน
ซึ่ง
ซึ่งภูวินเองก็ไม่รู้ว่านิรินนั้นมีฝาแฝด
โอ้เจอตัวจนได้เลยนะยายนี่ไม่แต่งหน้าเนี่ยน่าเกลียดชะมัดเลยอะ <coughs> เออคือฉันหิวมากเลยอะมีอะไรให้ฉันกินไหม คุณชื่ออะไรอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะน่ารักจัง นับดาวนั้นรู้สึกตกหลุมรักแรกพบเมื่อเห็นภูวิน นับดาวที่ไม่เคยออกจากห้องมาก่อน ก็ไม่รู้ว่าภูวินน่ะ เคยเป็นบอดี้การ์ดให้กับน้องสาวของเธอที่ชื่อว่านิเรนเหี่ยวงั้นเหรอ เอาของฉันไปกินก่อนก็ได้นะนายชื่ออะไรงั้นเหรอฉันชื่อว่านับดาว
เอ๊ะเปลี่ยนชื่อตัวเองงั้นเหรอคิดว่าจะมาโกหกฉันได้ยังไงล่ะเล่นตามน้ำไปก่อนแล้วกันสวัสดีนะผมชื่อว่าภูทัชชัยนะเออเธอน่ารักที่สุดแล้วก็ใจดีด้วย
เอ๊ะ นายเข้าหาฉันงั้นเหรอ
เหมือนว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังไปได้ง่ายดายจนกระทั่งคุณท่านก็เข้ามาเห็น
นี่นับดาวทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะฮะนี่แกแอบนัดกับผู้ชายงั้นเหรอมันเป็นใครถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจำฉันได้
พ่อคะไม่มีอะไรนับดาวอยู่คนเดียวพ่ออย่าถือปืนมาแบบนี้หนูกลัว
แกกลับเข้าไปในบ้านเลยนะแกจะออกจากห้องทำไมฮะ
เอ๊ะเขาหายไปไหนแล้วเนี่ยคุณพ่อของนับดาวนั้นโมโหมากๆเขาจึงไล่เข้าไปอยู่ในห้อง
เฮ้ยพี่สาวแกเนี่ยชอบออกไปข้างนอกจังเลยนะแกทำตัวให้เหมือนน้องสาวแกหน่อยสิขี้เหร่ชะมัดเลยอะฝาแฝดแบบไหนวะเนี่ย
พ่อโกรธหนูไม่มีเหตุผลแล้วนะยายพี่สาวเอ้ยน่ารังเกียจชะมัดเลยอะฉันไม่อยากจะเป็นพี่น้องกับแกเลยโอ้ยเลเลพ่อคะหนูอายมากเลยอะที่มีนางนี่เป็นพี่สาวอะ
เฮ้ยพ่อก็อายเหมือนกันพ่อก็เลยคิดว่าจะไล่มันเข้าไปอยู่ในห้องยังไงล่ะไปลูกปะ
อย่าไปสนใจมันเลย
ทำไม
ทั้งทั้งที่ฉันเป็นลูกสาวเหมือนกันคุณพ่อถึงเลือกปฏิบัติแบบนี้นะหรือว่าเป็นเพราะตอนเด็กคุณแม่เคยช่วยฉันตอนที่ฉันจมน้ำแต่แม่ของฉันก็เสียชีวิตพ่อก็เลยเกลียดแบบนี้นะ <laughs> นับดาวนั้นรู้สึกเสียใจมากและสิ่งที่ทำให้เธอนั้นคลายความกังวลได้ก็คือการปลูกดอกไม้เฮ้ยโชคดีนะที่ฉันยังมีสวนไว้น่ะนี่คือสวนคุณแม่ของฉันที่เคยปลูกไว้จะไม่ให้ใครเข้ามาเอ๊ะเอ๊ะ
เออหาจนเจอแล้วสินะนับดาว
ภูทัชชัยนับดาวนั้นไม่รู้สึกแปลกใจว่าทำไมภูทัชชัยถึงเข้ามาได้
อ๋อเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะแปลกจังเลยนะคุณท่านปกติใจดีกับเธอนี่เออเอ๊ะ
ไม่เลยไม่เคยเอ๊ะแวบๆฉันเห็นอะไรแวบๆยายนั่นไปกับใครน่ะหนอยเธอจะบอกคุณพ่อพี่สาวตัวร้ายขนาดอยู่ในห้องยังมีแฟนงั้นเหรอแน่นอนว่านับดาวตัดสินใจหนีตามไปกับเขาว้าวสวนบ้านนายเนี่ยสุดยอดไปเลยนะฉันชอบดอกไม้มากๆ
ทำไมต่างกันกับนิสัยตอนนั้นเลยล่ะ
ภูวินนั้นเข้าใจผิดกิริยาท่าทางของเธอดูเปลี่ยนไป
เอ๊ะนี่จะใช่คุณหนูนี่เลยหรือเปล่าทำไมมันต่างกันกับฟ้ากับเหวเลยล่ะแต่ยังไงซะฉันจะต้องแก้แค้นฉันจะทำให้เธอรักแล้วก็ทิ้งเธอไปซะ
คุณพ่อคุณพ่อคะนิรินคิดว่ายายนับดาวพี่สาวตัวร้ายนั่นน่ะมีแฟนคุณพ่อช่วยไปจัดการให้หน่อยนะ
นี่มันกล้าหักหลังพ่องั้นเหรอพ่อบอกว่าให้มันอยู่ห้องเฮ้ยไม่ได้การละเดี๋ยวพ่อจัดการเองศูนย์ศูนย์พี่สาวแกน่ะตัวดีทำให้แม่ต้องเสียชีวิตถ้ามันออกจากบ้านนะนะมันก็ทำให้คนอื่นตายแล้วพ่อจะไปจัดการมันนะนิลินรออยู่นี่แหละ
เฮ้ย แค่นี้ก็จัดการพี่สาวตัวร้ายได้แล้ว <laughs> คอยดูเถอะสมบัติทุกอย่างทุกชิ้นน่ะจะเป็นของฉันคนเดียวนิรินนั้นเกลียดพี่สาวของตัวเองมากๆวันหนึ่งเธอก็ได้มาหาเพื่อนของตัวเองไงแกเปิดร้านตัดผมเป็นไงบ้างอะเห็นว่าเปิดกับน้องชายแกงั้นหรอน่ะไม่อยากมีพี่สาวเลยโอ้ยแกจะมาโมโหอะไรกันเนี่ยอย่านิริน
เฮ้ยทำไมข้างนอกเสียงดังจังเลยเนี่ยเน่เน่
เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะน้องชายตัวแสบของฉันมีอะไรงั้นหรอ
ลูกค้าคนสำคัญจะมาพวกเธอช่วยเงียบหน่อยแล้วกันนะโอ้นั่นไงมาแล้วเออคุณผู้เอ้าเฮ้ยรีบเดินไปไหนเนี่ยมานี่เร็วฉันมีอะไรจะคุย
โอ้ว้าวแกหล่อมากนี่เขาเป็นเพื่อนน้องชายของฉันนะเฮ้ยแกติดต่อให้หน่อยสิฉันน่ะคิดว่าเขาคือสเปคเลย
โอ้ยโทษทีว่ะผู้หญิงพวกเมื่อกี้เสียงดังชะมัดแล้วนี่แกจีบคุณนับดาวติดหรือยังนะฮะว่าแต่ว่าคุณนับดาวหน้าตายังไงอะฉันยังไม่เคยเห็นเลยดูเหมือนว่านายจะไม่รู้สินะฉันจะจีบติดแล้วแล้วก็พาเธอมาอยู่บ้านฉันด้วยงั้นแบบนี้ก็เข้าทางแกเลยสิแบบนี้น่ะจะต้องอกหักผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเฮ้ยเดี๋ยวฉันมานะ
อ๋อ อยากรู้จังเลยอะผู้ชายคนนั้นเป็นใครงั้นหรอ
นี่คุณน่ะชื่ออะไรฮะเสียงดังเกินไปแล้วพี่ครับช่วยบอกผู้หญิงคนนั้นเงียบๆหน่อยสิลูกค้าน่ะหนวกหู
แม่แม่แกไม่ต้องรู้จักกันกับน้องชายฉันหรอกนะไปเถอะไปที่อื่น
เสียงผู้หญิงคนนั้นคุ้นๆจังเลยอะเสียงเหมือนนิรินเลยคงไม่ใช่หรอกเพราะว่านิรินน่ะรอฉันอยู่ที่บ้านยังไงล่ะ
ฉันเองก็รอภูทัชชัยกลับมาทุกวันเลยฉันนับดาวตั้งแต่นี้ไปก็มีความสุขเอ้ามาแล้วดีใจจัง
ผมไม่เข้าใจเลยว่าคุณจะชื่อนับดาวหรือว่านิรินกันแน่คงเป็นนิสัยเสียที่คุณเคยชอบเปลี่ยนชื่อคนละมั้งยังไงก็ช่างเถอะผมจะทำให้เธอเสียใจซะ
นับดาวนั้นไม่ได้นึกถึงเลยว่าเธอน่ะเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นให้กับภูวินและในเวลาต่อมาพวกเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันจนกระทั่งนับดาวนั้นได้ตั้งท้องเมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าเธอได้ยินว่าคุณพ่อของเธอนั้นป่วยไม่สบายมากโอ้ลูกแม่ฉันมีลูกกับภูทัชชัยแล้วแม่กับพ่อรักลูกมากๆเลยนะเดี๋ยวพ่อก็มาแล้ว
เออนับดาวคือฉันได้ยินว่าคุณท่านไม่สบายน่ะวันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ
เอ๊ะหมายความว่าไง
อ๋อเปล่าหรอกไปหาคุณท่านกัน
เออฉันไม่คิดว่านะว่าคุณท่านจะให้อภัยฉันหรือเปล่าเพราะว่าฉันหนีมาแบบนี้แต่ฉันเองก็ได้ยินว่าคุณพ่อของฉันไม่สบายภูทัชชัยเราน่ะถึงเวลาไปขอขมาพ่อของฉันดีกว่าไปกันเถอะและวันนี้ก็มาถึงภูวินคิดว่าอาจจะต้องบอกความลับกับคุณท่านไปนายรอที่นี่แป๊บนะเดี๋ยวฉันจะไปหาคนเดียวเดี๋ยวพ่อจะด่านายน่ะ
เอ๊ะฉันอยากจะบอกความจริงเต็มทีแล้ว
และเวลาหลายปีมานี้คนที่ดูแลคุณพ่อของเธอก็คือนิรินทร์ทำไมต้องมาป่วยตอนนี้ด้วยยายนับดาวทำไมไม่เคยดูแลพ่อเลยอะหนูเกลียดมันทำไมหนูต้องดูพ่อที่ป่วยเนี่ยเมื่อสองคนพี่น้องได้เจอกันนิรินก็ได้โมโหกับนับดาวฮะนิรินพี่ขอโทษนะอย่าเพิ่งโมโหพี่เลยพี่ขอไปหาพ่อได้หรือเปล่าแกจะกลับมาทำไมตอนนี้และแล้วภูวินก็ได้รู้ความจริงว่าทั้งสองคนน่ะหน้าตาเหมือนกันและก็เป็นแฝดนี่คือคนที่ แกมีลูกด้วยงั้นเหรอ นิรินให้เกียรติเขาหน่อยสิ เขาเป็นแฟนพี่นะ พี่ขอโทษจริง ๆ พี่ทิ้งพ่อไปนะ พี่ พี่ขอไปดูพ่อหน่อยนะนิริน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ
แกทำไมหน้าคุ้นจังเลยเนี่ย แกนี่เองสินะ ที่เป็นแฟนของพี่ฉันตอนพ่อไม่สบายไปอยู่ไหนมา
ไม่จริงนะ นี่ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน หรือว่าคนนี้คือนิรินเออคือฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
แม่จ๋าแม่จ๋าเจ้าเด็กคนนี้เป็นหลานฉันงั้นเหรอ
เอ๊ะ
พ่อ พ่อนับดาวกลับมาแล้วพ่อจ๋าหนูขอโทษจริงๆนะที่ทิ้งไป
โอ้ยนับดาวพ่อต้องขอโทษด้วยนะ ตอนนี้นะพวกเราไม่เหลืออะไรแล้ว บ้านก็ขายไปหมดเพราะว่าพ่อป่วย ช่วยให้อภัยน้องแล้วก็ดูแลกันด้วยนะพ่อขอโทษจริงๆ
พ่อ พ่อจ๋าหนูจะให้อภัยนิรินนะพ่อไม่เป็นไรพ่อน่ะพักผ่อนก่อนนะช่วงนี้ นี่แกอย่ามาหัวเราะให้ฉันนะ ฉันไม่ใช่ป้าแกเด้อ <laughs> ป้าจ๋าป้า แกต้องเรียกฉันว่าน้าต่างหากเล่า ดูเหมือนว่านิรินนั้นไม่ชอบเด็กเอาซะเลย จนเธอคิดอยากจะทำร้าย
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นั่นมันหลานเธอนะนิริน
พี่ขอโทษ ขอร้องละออกไปจากหลานพี่ซะ โอ้ยลูกรักไม่น่ามาเจอแบบนี้เลยเฮ้ยนี่ฉันแก้แค้นผิดคนมาตลอดเลยเหรอ นิลิน นิลินคนที่เป็นเด็กนิสัยไม่ดี ก็คือคุณหนูที่เป็นฝาแฝดกัน นับดาว นับดาวก็คือพี่สาว นี่ฉันแก้แค้นอะไรลงไปเนี่ย
กว่าจะรู้ตัวว่าเขานั้นทำผิดไป นิรินก็จับโป๊ะได้ก่อนว่า นายคือภูวินใช่ไหม
เอ๊ะเปเปล่านะ ฉันชื่อภูทัชชัยต่างหาก
นี่นายยังไม่ตายจริง ๆ ด้วย และนายก็แก้แค้นผิดคนสินะ
เอ๊ะ นิลิน
ฉันจำรอยแผลบนใบหน้าของนายได้ ฉันนี่แหละเป็นคนทำตอนนี้ นายคบกับพี่สาวของฉันหมายความว่ายังไง
เนเนเนรินสับสนไปหมดแล้ว เธอ เธอมีพี่สาวตอนไหนฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพี่สาวของเธอ คนที่ฉันจะทำร้ายก็คือเธอต่างหาก
แล้วไง นายลงทุนผิดไปหน่อยนะ ถ้าพี่สาวฉันมาเห็นเข้าแล้วก็ คงต้องเสียใจแน่เลยสิ <laughs> ก็พ่อของฉันน่ะ เคยฆ่านายไม่ใช่หรือไงล่ะ
เอ๊ะ ไม่จริงนะภูทัชชัยเคยเป็นบอดี้การ์ดของนิรินนี่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันคือเครื่องมือแก้แค้นงั้นหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะนับดาว
และเมื่อนับดาวได้รู้ความจริง เธอจึงโมโหให้กับภูวินมาก
นายโกหกฉันมาตั้งแต่แรก ขอโทษนะ ฉันชื่อว่าภูวิน เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งไป ฉัน
ไอ้ผู้ชายแห่งซวย คิดอยากจะทำร้ายผู้หญิงงั้นหรอ อย่างแกนะหรอจะทำอะไรฉันได้ ดูสิทำอะไรพี่สาวของฉันลงไปน่ะ
น้อย
แกน่ะ เกิดมาคนเดียวก็ตายคนเดียวอีกรอบแล้วกัน
น้อย ทำไมนิลินกับนับดาวต่างกันจังเลยอะแต่ผมรู้สึกผิดมากๆ และคนที่ผมควรขอโทษก็คงเป็นนับดาวสินะ